วิธีป้องกันโรคอัลไซเมอร์จากการบริหาร วันนี้เรามาดูกันว่า ห้า ท่ามีอะไรบ้าง เราทำเพียงแค่วันละไม่กี่นาทีสามารถช่วยลดหรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้นะคะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง บริหารปุ่มสมอง เป็นการนวดไหปลาร้าสองข้างนะคะ จากนั้นสลับซ้ายและขวา ท่านี้ช่วยกระตุ้นเลือดไปเลี้ยงสมอง เวลาทำแล้วจะรู้สึกเหมือนเลือดมีการวิ่งขึ้นสมองจี๊ดจี๊ดจี๊ดท่าที่สอง เป็นท่าบริหารปุ่มขมับ ใช้นิ้วมือทั้งสองข้าง นวดบริเวณขมับของเรานาน สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที พร้อมกันทั้งสองข้าง ท่านี้ทำพร้อมกันจะทำให้สมองทั้งสองข้างเนี่ยมีสมดุล ท่าที่สาม จีบ L ใช้มือข้างหนึ่งทำเป็นตัว L อีกข้างหนึ่งจีบ อย่างน้อยสลับไปมา สิบ ครั้งสองข้าง ช่วยให้สมองสั่งงาน กระตุ้นการทำงาน การประสานระหว่างมือกับตาให้ดีขึ้น ท่าที่สี่นะคะ โป้งกับท่าก้อย สลับไปมาสองข้าง ท่านี้จะช่วยในเรื่องการคิดคำนวณ การกะระยะและลดการติดของข้อหัวไหล่ ท่าที่ห้าคือท่าแตะหู เอามือซ้ายของเราอ้อมไปแตะหูขวา และมือขวาอ้อมไปแตะหูซ้าย ทำสลับไปมาแบบนี้ สิบ ครั้งนะคะ จะทำให้สมองมีสมดุลและทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราทำเพียงแค่วันละไม่กี่นาที ท่าออกกำลังกายง่ายๆ ห้า ท่าเท่านั้น ช่วยลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ได้แล้วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ